ก็ทีมของเราคนถัดไปนะครับก็จะเป็นทีมในการรักษาเลยนะครับก็เป็นคุณหมอรังสี2ท่านเนาะท่านแรกก็คือเป็นรังสีวินิจฉัยแล้วก็รังสีร่วมรักษาคือทำหัตถการต่างๆโดยใช้เครื่องมือทางรังสีเป็นตัวประกอบนะครับส่วนคุณหมอท่านที่2เนี่ยใช้คำตรงๆว่าคุณหมอรังสีรักษาหรือว่าเข้าใจง่ายๆคือคุณหมอฉายแสงนั่นเองครับก็เดี๋ยวไปเจอคุณหมอแป๊ะเป็นคุณหมอฉายแสงกันเลยครับสวัสดีครับขออนุญาตรบกวนนะครับสวัสดีครับ ก็พามาเยี่ยมบ้านเพื่อนคนที่2นะครับก็เป็นคุณหมอรังสีรักษาก็คุณหมอแป๊ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าหมอรังสีรักษาคืออะไร
ก็เป็นเหมือนหมอที่ดูแลเกี่ยวกับคนไข้ที่มีโรคเป็นก้อนเนื้อหลักๆแล้วจะเป็นก้อนเนื้อที่เป็นเนื้อร้ายเราทำการรักษาเนี่ยแทนที่จะเป็นเหมือนหมอแผนกอื่นให้ยาเราจะใช้รังสีที่เป็นเหมือนรังสีเอ็กซเรย์ที่เอ็กซเรย์ปอดแค่พลังงานสูงกว่า สั่งการรักษาให้กับคนไข้เพื่อฆ่ามะเร็ง
ก็คือปกติแล้วอย่างแนทเนี่ยเขาใช้รังสีในการดูเข้าไปข้างในให้เห็นว่ามะเร็งอยู่ตรงไหน ส่วนแปะก็คือจะใช้รังสีตัวเดียวกันเพื่อที่จะฆ่าตัวมะเร็งเลย
ใช่
แล้วปกติขั้นตอนการฉายแสงคนไข้สักคนหนึ่งมันวุ่นวายมากไหมครับ
จริงๆมีหลายขั้นตอนมากเลยแต่ว่าเรามีทีมงานแผนกต่างๆคอยช่วยเหลือแล้วก็จัดการในแต่ละขั้นตอนให้อย่างยกตัวอย่างทีมงานที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นทีมเทคนิครังสีที่จะคอยช่วยควบคุมเครื่องไม้เครื่องมือในขณะทำการรักษาต่างๆแล้วก็จะช่วยจัดท่าผู้ป่วยในทั้งตอนที่ทำเอ็กซเรย์วางแผนการรักษาและในห้องฉายแสงด้วย
อันนี้มันอะไรครับทำไมมันมีคอมเต็มไปหมดเลย
อันนี้เป็นหน้าจอที่ควบคุมเครื่องฉายรังสีจะมีคนที่คอยเช็คภาพแล้วก็คนที่คอยคุมเครื่องแล้วก็คอยตรวจดูด้วยว่าภาพระหว่างฉายเนี่ยตรงตามที่เราวางแผนหรือเรากำหนดเป้าหมายในการฉายรังสี
แล้วอ๋ออันนี้เราก็สามารถที่จะดูตัวภายในห้องฉายรังสีได้ด้วยเนาะ
ครับอันนี้เป็นเทคนิคการฉายที่เราใช้อยู่ที่สำหรับรังสีแปรความเข้มจะเห็นว่าเครื่องมันหมุนไปหมุนมาระหว่างนี้มันมีการปรับความเข้มรังสีด้วยนอกจากนี้ยังมีแผ่นตะกั่วเพื่อปรับรูปร่างปริมาณรังสีหรือลำรังสีเนี่ยไปตามก้อนของมะเร็ง
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ พี่ก็ไปเล่นเครื่องต่างๆของแนทมาละวันนี้เราก็จะโคฟเป็นคนไข้อีกนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องฉายแสงกัน ไปกันเลยครับ ในเมื่อเราโคฟเป็นคนไข้แล้ววันนี้เราไปให้สุดครับเราเข้าเครื่องฉายแสงกันเลยไปครับนำเลยครับจันแปะ เดี๋ยวนี่คือจะพาเข้าหนัง Star Trek เหรอ มันแบบ มันดูอลังการมากอ่ะอันนี้ไปไหนอะเนี่ย
อันนี้เป็น
ไปยานแม่
ถ้าเราเป็นคนไข้อันนี้เป็นเครื่องที่เราใช้ทำการรักษาด้วยการฉายรังสีครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องไม้เครื่องมือกัน
อ๋อ ของดี โอ้บอกแล้วนี่มัน Star Trek ชัดๆเนี่ยแหละครับเครื่องฉายแสงจันแปะ
จริงๆแล้วคนไข้หลายคนจะคิดว่าการฉายรังสีมันน่ากลัวจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ก็จริงๆคนไข้ที่พี่ส่งหาแปะส่วนใหญ่เนาะก็บอกว่าให้เคมีเสร็จจะบอกไปฉายแสง คนไข้ก็จะบอกโอ้โหกลัวหนูไม่ไปได้ไหม แล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับเพราะว่าจำได้ว่าสมัยก่อนเนาะเวลาคนไข้ฉายแสงทีนึงอ่ะโอ้โหไหม้เป็นแถบเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงแล้วแปะ
ไม่นะเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันอันนี้เป็นเครื่องที่ทำการรักษาคนไข้ขั้นตอนเนี่ยจริงๆคนไข้นอนเหมือนทำเอ็กซเรย์ CT สแกนปกติเลยนอนบนเตียงนี้ แค่ใช้เวลาระยะเวลาในการนอนนานกว่าแค่นั้นเองประมาณ5นาที รังสีที่ใช้เนี่ยเป็นรังสีชนิดเดียวกับที่ใช้ทำ CT คอมพิวเตอร์
อืม
CT สแกน แค่พลังงานสูงกว่าคนไข้นอนเปิดเครื่องจริงๆแค่5นาทีจากค่าประมาณ10นาทีใช้เวลารักษาแค่ประมาณ15นาทีต่อวัน
โหจริงๆแปลว่าวันหนึ่งมาแป๊บเดียวก็ได้กลับแล้ว
ใช่แล้วโดยทั่วไปณเป้าหมายในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มุ่งหวังให้หายขาดอย่างเดียวยังมุ่งหวังให้เกิดผลกระทบต่อการรักษาให้น้อยที่สุดด้วยโดยทั่วไปเนี่ยคนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติแค่มาทำเหมือนมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทุกวันแค่นั้นเอง
ก็คือกลางวันไปทำงานเสร็จปุ๊บพอตอนเย็นเลิกงานก็มาฉายแสงแล้วกลับบ้านนอนเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันยังไหม้ไหมแปะ
โดยปกติผลข้างเคียงในยุคสมัยก่อนเนี่ยเราพบน้อยลงมากแล้วด้วยเทคนิคการฉายที่ดีขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้น
โอ้เยี่ยมเลย อย่างเวลาในห้องเนี่ยเวลาเรารักษากันเราจะต้องใช้ทีมเยอะแค่ไหนอะแปะ
ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายคนเลย 3-4 คนมาช่วยกันจัดตำแหน่งเราจะให้ตำแหน่งเนี่ยเหมือนกับวันที่เราวางแผนการรักษาให้มากที่สุด
ครับ อ่าโอเค
หลังจากที่คนไข้อยู่ในตำแหน่งที่เราอยากได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ตรวจเช็คภาพก่อนว่า ตำแหน่งก้อนของมะเร็งเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งที่เราอยากได้จริงๆแล้วก็เหมือนกันในทุกๆวันก่อนเริ่มทำการเปิดเครื่องที่ทำการรักษา
ที่เขาบอกว่าตีเส้นใช่ไหม
จริงๆแล้วตีเส้นเป็นการบอกตำแหน่งที่เราจัดท่าคร่าวๆเรายังมีอุปกรณ์ที่เราทำภาพทางเอ็กซเรย์หรือว่าเราให้เอ็กซเรย์หมุนไปหมุนมาที่เรียกว่าเป็น cone beam CT เพื่อดูในลักษณะภาพสามมิติว่าก้อนอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากได้หรือเปล่า
แล้วไอ้เส้นที่คนไข้ชอบมีอยู่ตามตัวนี่คืออะไรอะครับ
เป็นการจัดตำแหน่งเพื่อเราอยากให้ตำแหน่งเหมือนกันในทุกวันไม่อยากให้ฉายรังสีไปโดนอวัยวะอื่นที่ไม่จำเป็น
อ๋อ งั้นลองนอนเฉยๆไม่ฉายได้ไหมอะ
ได้ครับ
เครื่องทำไมมันหมุนอย่างเงี้ยครับแปะ
อันนี้เป็นการจำลองการหมุนในห้องฉายจริงๆให้ดูจริงๆที่เราหมุนเนี่ยเพื่อให้ปริมาณรังสีมัน ผ่านเข้าหลายๆทิศทางและไปรวมอยู่ที่ก้อนมะเร็งเพียงอย่างเดียวให้ปริมาณรังสีไปผ่านอวัยวะปกติให้น้อยที่สุดผลข้างเคียงจะได้น้อยลง
อ๋อก็เลยเป็นสาเหตุที่แป๊ะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนที่ฉายรังสีก็จะไม่ค่อยไหม้แล้วถูกไหม
ใช่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็จะลดลงจริงๆเทคนิคการฉายรังสีที่เครื่องหมุนไปหมุนมาตลอดเวลาการฉายเรามีชื่อเรียกด้วยนะ เราสามารถเรียกว่าชื่อเรียกเป็น VMAT หรือว่าชื่อเต็มๆชื่อว่า Volumetric Modulated Arc Therapy
แล้วเครื่อง VMAT นี่ด้วยเทคนิค VMAT เนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะไหมครับแป๊ะ
จริงๆมีหลายที่ที่ใช้อยู่ แล้วก็ของเราสามารถทำได้
VMAT นี่เจ๋งที่สุดหรือยัง
ด้วยเทคนิคนี้สามารถรักษาได้เกือบทุกโรคตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
แปลว่าตอนนี้ของเราเนี่ยล้ำสมัย แบบถึงระดับแนวหน้าแล้วใช่ไหม
ไม่แพ้โรงเรียนแพทย์ไม่แพ้สถาบันมะเร็งเลย
โอ้โหมันมาถึงจุดนี้กันแล้ว